โอ้ โหเรียบร้อยครับโอ้ โอ้ โอ้เสียงดังฟังชัดครับท่อ เรียบร้อยเออ สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กับทีมงาน คุณดินครับ บออยู่นี่ ตมอยู่นี่ครับปากบอครับวิ่งปากบอ มาดูงานปากบ่อกันหน่อยครับ ถมสระเก่า สระเก่าได้เนี่ย ดินก็ค่อนข้างจะหนืดหน่อยครับ ถอย โอ้ โอ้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  หนืดหนืดครับ ทีเด็ดเสียเบียร์ครับ ระยะไม่ถึง สองร้อยเมตร อยู่ตรงนี้เองครับ หลังสวนตรงนี้ เข้าไปด้านในเลย มาแล้วครับ โอ้ โอ้หนืดจัดโอ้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  อ๋อเสียโอเล่วันนี้มาฝั่งนี้ครับ มาวิ่งได้ สองสามวันแล้ว ถอยครับ โอ้ ด้านล่างยังเป็นน้ำอยู่ครับ โอ้ ถอยยาวเลยครับ โอ้ ดินค่อนข้างจะหนืดครับ โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาเออ รอบที่แล้วการชนหลุดเลยครับ จมบ่อยเหลือเกินในการนี้เออ เอาวันนี้ไม่จมเหรอ <laughs> สายจมครับคันนี้ จมจนกันชนหลุดอ่ะ <laughs> เอาคันต่อไปครับ เอา การเกี่ยวครับ ใส่มาเยอะ โอ้โอ้ โอ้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  เนืดเนืดครับเนืดเนืด เอาคันต่อไปครับ คันนี้บอก อ๋อมีอีกสองคันครับพักเที่ยง โอ้ โอ้เรียบร้อยครับโอ้ โอ้ โอ้เสียงดังฟังชัดครับท่อ โอ้ โอ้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 ดับ สามรอบแล้วครับ เอายังไงครับ เอาดำซะเลย เอาขึ้นมาโอ้ แปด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 ครับ โอ้ กำลังดีครับ โอ้ โอ้โอ้แรงจัดครับ เอลห้าศูนย์หนึ่งแปด เอา ลุยรถดำเมืองสุรินทร์ครับ โอ้ โอ้หอนดีไหมคันนี้โอ้ โอ้ โอ้หอนดีเว้ย โอ้ ยาวเลยครับวิ่งตามไม่ได้หรอกเนิร์ดเกินครับ ตรงนี้ก็มีน้ำครับว่าจะวิ่งตามก็วิ่งวิ่งไม่ได้ เอาแล้วครับ หมดแล้วพักเที่ยงก่อนครับ ช่วงบ่ายลุยใหม่ครับ โอ้หอนดีเว้ยสุดยอดสุดยอด เออ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ